เรื่องถ้ำนาคาที่หวงแหน มีถ้ำลี้ลับที่ผู้คนเรียกกันว่าถ้ำนาคา เล่ากันว่าภายในมีสมบัติมหาศาล แต่ถูกพญานาคเฝ้าไว้ ชายผู้หนึ่งหวังจะพิชิตถ้ำและได้ครอบครองทองคำแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับเป็นบทเรียนแห่งชีวิต ณ ชนบทติดภูเขาใหญ่ มีเรื่องเล่าขานกันถึงถ้ำนาคาอันลี้ลับ ชาวบ้านเชื่อว่าภายในถ้ำมีสมบัติของพญานาคซ่อนอยู่ ใครที่ย่างกรายเข้าไปโดยไม่มีศรัทธา มักไม่กลับออกมาอีก ชายหนุ่มชื่อคำพูนได้ยินเรื่องนี้จากผู้เฒ่าผู้แก่ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความโลภและความอยากได้สมบัติ เขาไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับ และคิดว่าทุกอย่างเป็นเพียงนิทาน ข้าไม่กลัวหรอก พญานาคก็แค่เรื่องหลอกเด็ก เขากล่าว เพื่อนบ้านต่างเตือนว่าอย่าได้คิดพิชิตถ้ำนาคาเลย แต่คำพูนกลับยิ่งท้าทาย ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ คืนหนึ่ง เขามองไปทางภูเขาด้วยสายตาแน่วแน่ ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสง เหมือนเปิดทางลึกลับ เขาเตรียมของใช้และไฟฉายสำหรับการเดินทาง ใจเต้นแรง เพราะทั้งหวาดหวั่นและกระหายสมบัติ คำพูนสาบานกับตัวเองว่าจะต้องพิชิตถ้ำให้ได้ โดยไม่รู้เลยว่าการสาบานนี้คือการผูกเวรกรรม รุ่งเช้าคำพูนออกเดินทางสู่ภูเขาที่ว่ากันว่ามีถ้ำนาคา เสียงนกป่าร้องระงม แต่บรรยากาศกลับวังเวงแปลกๆ เขามองรอบๆไม่เห็นใครเดินตาม มีเพียงเงาของตนเอง เส้นทางเต็มไปด้วยหินคมและพงหนามที่กีดขวาง แต่หัวใจที่มุ่งมั่นด้วยความโลภผลักให้เดินต่อไป หลายครั้งที่เขาล้ม แต่ก็ยังลุกขึ้นด้วยความดื้อรั้น แดดร้อนแรงทำให้เหงื่อไหลท่วมตัวจนเหนื่อยหอบ เหนื่อยเขายิ่งคิดว่าสมบัติจะคุ้มค่า ชาวบ้านบางคนที่ผ่านมาบนทางยังตะโกนห้ามเขาว่า อย่าเข้าไปเลยพ่อหนุ่ม นั่นเป็นที่ของพญานาค คำพูนหัวเราะและก้าวต่อเหมือนไม่ได้ยิน ยิ่งใกล้ปากถ้ำเสียงลมยิ่งก้องเหมือนเสียงคำราม เงาดำของภูเขาทอดยาวปกคลุมตัวเขา บรรยากาศเย็นยะเยือกทั้งที่แดดยังแรง ราวกับสิ่งลี้ลับกำลังจับตามองอยู่ทุกย่างก้าว เมื่อเดินมาถึงปากถ้ำ คำพูนยืนอึ้งไปชั่วครู่ ถ้ำนี้มีรูปร่างคล้ายปากพญานาคอ้ารับ หินรอบๆเป็นเกล็ดลายละเอียดเหมือนเกล็ดงูจริงๆ สายลมที่พัดออกมาจากถ้ำเย็นจัดจนขนลุก เขาลังเลเพียงชั่ววินาที แต่โลภะในใจกลุบหมด สมบัติข้างในรอข้าอยู่แน่ เขาพูดกับตัวเอง เขาก้าวขาเข้าไปทีละก้าวด้วยความระวัง เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะก้องไปทั่วถ้ำ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นกำยานเก่า โชยมา ยิ่งลึกเข้าไป ความมืดยิ่งหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ไฟฉายที่ถือไว้ส่องไปเห็นเงาคล้ายงูเลื้อย แต่เมื่อมองอีกทีก็ไม่พบสิ่งใด หัวใจเขาเริ่มสั่น แต่ก็ไม่ยอมหยุดเดิน ในที่สุดเขาก็มาถึงห้องโถงใหญ่กลางถ้ำ ตรงกลางมีแท่นหิน วางหม้อทองเก่าแก่ ส่องประกาย คำพูนรีบวิ่งไปยังแท่นหินอย่างลืมตัว ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นหม้อทองเปล่งประกาย มือของเขาสั่นด้วยความตื่นเต้นและความอยากได้สมบัติ ข้าร่ำรวยแล้ว ข้าได้พิชิตถ้ำนาคาแล้ว เขาตะโกน แต่ทันใดนั้น แผ่นดินในถ้ำสั่นสะเทือน ผนังถ้ำเกิดรอยแตกและเสียงคำรามดังลั่น เกล็ดสีเขียวทองเริ่มโผล่มาจากเงามืด ดวงตาแดงฉานปรากฏขึ้นกลางความมืดนั้น เป็นดวงตาของพญานาค ผู้เฝ้าถ้ำมาช้านาน เสียงดังก้องในหัวคำพูนจนแทบหูแตก มนุษย์ผู้ละโมบ เจ้าเข้ามาเพื่อสิ่งใด คำพูนตกใจจนขาแข็ง ทำอะไรไม่ถูก แต่ความโลภก็ยังทำให้เขาโอบหม้อทองไว้แน่น สมบัตินี้ข้าจะเอาไป เขาตะโกน เสียงพญานาคดังขึ้นอีกครั้ง นั้นเจ้าก็จงเรียนรู้บทเรียนเถิด พญานาคเลื้อยออกมาจากเงามืด ร่างใหญ่เต็มโถงถ้ำ เกล็ดแวววาวสะท้อนแสงไฟฉายจนตาพร่า ลมหายใจพญานาคเป่ามาเป็นไอเย็นเยือกจับใจ เสียงก้องดังกระแทกผนังถ้ำราวกับฟ้าผ่า คำพูนถอยหลังแต่ยังไม่ปล่อยหม้อทอง เจ้าไม่รู้หรือว่าสมบัตินี้คือของศรัทธา เสียงกล่าว มันถูกเก็บไว้เพื่อคนที่มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น คำพูนกลับหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ใจบริสุทธิ์หรือ ข้าอยากได้ข้าก็เอา เสียงพญานาคคำรามจนหินบนเพดานร่วงหล่น คลื่นเสียงสั่นสะเทือนจนหม้อทองสั่นไหว คำพูนเริ่มหายใจติดขัด แต่ยังดื้อรั้น หัวใจเต็มไปด้วยความยึดมั่นว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ แต่ความมืดในถ้ำยิ่งหนาทึบเหมือนกลืนเขา ทุกอย่างเริ่มบีบคั้นให้เขาไม่อาจหายใจสะดวก พญานาคพุ่งตัววนรอบชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว แสงทองจากเกล็ดทำให้ถ้ำสว่างวาบ คำพูนกอดหม้อทองแน่นจนแขนสั่น แต่แล้วภาพตรงหน้ากลับเปลี่ยนไปทันที แผ่นหินและหม้อทองหายไปในพริบตา สิ่งที่เขากอดคือก้อนหิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาตะโกนเสียงสั่น เสียงพญานาคตอบก้อง เจ้าหลงในภาพลวงตา สิ่งที่เจ้าเห็นไม่ใช่สมบัติ คำพูนตะลึง หัวใจเริ่มสั่นด้วยความหวาดกลัว เขาวิ่งหาทางออก แต่เส้นทางกลับวกวน ทุกประตูที่เคยเห็นปิดตาย เหลือเพียงความมืด เสียงหยดน้ำแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะน่าสะพรึง
ถ้ำทั้งถ้ำเหมือนจะหดรัดตัวเขาเข้าไป ทุกย่างก้าวที่เดินเหมือนยิ่งห่างไกลจากทางออก คำพูนหอบหายใจ มองไปรอบตัวอย่างสิ้นหวัง เขาเห็นภาพตนเองมากมายสะท้อนบนผนังถ้ำแต่ละเงามีสีหน้าโลภโมโหหรือตื่นกลัว พญานาคพูดขึ้นอีกครั้ง เจ้ามิได้พิชิตอะไรเลย เจ้ากำลังถูกกิเลสพิชิตต่างหาก คำพูนน้ำตาคลอแต่ยังไม่ยอมรับ ไม่ ข้าแค่ต้องการชีวิตที่ดีกว่าเดิม เขาตะโกน ทันใดนั้น ผนังถ้ำกลายเป็นภาพบ้านเกิด เขาเห็นพ่อแม่ที่ชรากำลังนั่งรอเขาอย่างเงียบเหงา เห็นเพื่อนบ้านทำงานหนักโดยไม่คิดถึงสมบัติ แต่เขากลับหันหลังให้ทุกสิ่งเพื่อความโลภของตน ภาพเหล่านั้นเหมือนแทงใจลึกจนเจ็บปวด เขาปิดตาแต่ภาพไม่หายไป เสียงพญานาคสอน ผู้ที่ละโมบย่อมมืดบอด จนกว่าจะเปิดใจ เจ้าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป คำพูนทรุดลงกับพื้น หายใจหอบแรง เหงื่อผสมกับน้ำตาจนแยกไม่ออก เขาเริ่มนึกถึงคำเตือนของชาวบ้าน ถ้ำนาคาไม่ใช่ที่ของคนหัวโลภ หัวใจที่แข็งกระด้างเริ่มแตกสลาย แต่ส่วนลึกยังมีเสียงหนึ่งตะโกนบอกว่า อย่ายอมแพ้ สมบัติอยู่ไม่ไกล เขาจึงลุกขึ้นพยายามวิ่งไปข้างหน้าอีก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงต้านจากความมืด พญานาคโผล่ขึ้นเบื้องหน้า สายตาแน่วแน่ เจ้าจะเลือกก้าวสู่ความสว่าง หรือจมในเงามืด คำพูนมองลงไปที่มือของตนที่กอดก้อนหิน ก้อนหินนั้นแตกออกเผยเป็นงูเล็กเลื้อยออกมา งูเลื้อยพันแขนเขาแน่นจนหายใจไม่ออก เขาร้องด้วยความเจ็บ งูเล็กๆ กลายเป็นรอยแผลลึกบนแขนเขา คำพูนทรุดตัวลง ร้องขอความช่วยเหลือ ได้โปรดพญานาค ข้าไม่ไหวแล้ว เสียงพญานาคดังขึ้น เจ้าจะสำนึกจริงหรือ หรือเพียงพูดเพื่อรอดพ้นในครั้งนี้ คำพูนสั่นสะท้านด้วยความอับจนหนทาง เขานึกถึงวัยเด็กที่แม่เคยสอนให้รู้จักพอเพียง นึกถึงวันที่เคยหัวเราะกับเพื่อนๆ โดยไม่ต้องมีทอง ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่หม้อทองในถ้ำ เขาตะโกนออกมา ข้ายอมแล้ว ข้าไม่เอาแล้ว เสียงพญานาคเงียบไปชั่วครู่ ความมืดในถ้ำเริ่มจางลง งูที่พันแขนค่อยๆ สลายเป็นฝุ่น เขาทรุดตัวลงร้องไห้หนักด้วยความเสียใจ ร่างกายเหมือนถูกชำระจากความโลภบางส่วน แสงอ่อนๆ เริ่มลอดเข้ามาในถ้ำ คำพูนเงยหน้ามองไปยังท้องฟ้าที่ปลายอุโมงค์ แต่เส้นทางยังยาวและเต็มไปด้วยความมืดครึ่งหนึ่ง พญานาคกล่าวว่า เส้นทางสว่างนั้นเจ้าเลือกได้ แต่หากเจ้ายังคิดกลับไปหาสมบัติ เส้นทางจะมืดตลอดกาล คำพูนสั่นด้วยความกลัว แต่ครั้งนี้หัวใจเบากว่าเดิม เขาลุกขึ้นเดินตามแสงโดยไม่ลังเล ทุกย่างก้าวที่เดินทำให้แสงสว่างขึ้นเรื่อยๆ แต่เขายังได้ยินเสียงกระซิบจากเงามืดข้างทาง ทองคำ ความร่ำรวย กลับมาเถิด เสียงนั้นยั่วใจจนขาแทบหยุดเดิน แต่เขากัดฟันและเดินต่อด้วยน้ำตา แสงสว่างค่อยๆ เปิดเผยเส้นทางสู่ปากถ้ำ พญานาคยังคงจ้องตามอยู่เงียบๆ พร้อมรอดูว่าชายหนุ่มจะเลือกอะไรในที่สุด
เมื่อใกล้ถึงปากถ้ำแสงแดดสาดเข้ามาจนแสบตา คำพูนรู้สึกเหมือนแบกหินหนักออกจากอก แต่แล้วภาพหม้อทองก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าอีกครั้ง งดงามยิ่งกว่าเดิม อยู่ระหว่างทางออก เสียงกระซิบดังขึ้น นี่คือโอกาสสุดท้ายของเจ้า เขาหยุดชะงัก ใจสั่นระรัว ความโลภพุ่งขึ้นมาอีกครั้งอย่างรุนแรง หากข้าหยิบเพียงครั้งเดียวข้าจะได้ทุกสิ่ง เขาคิด มือเอื้อมไปหาหม้อทองด้วยความลังเล แต่ทันใดนั้น ภาพพ่อแม่ผุดขึ้นในใจ ใบหน้าเหนื่อยล้าของคนที่เฝ้ารอเขากลับบ้าน เขาชักมือกลับ น้ำตาไหลพราก ข้าไม่เอาแล้ว สมบัตินั้นไม่ใช่ของข้า ทันใดนั้นหม้อทองก็หายวับไปเหมือนหมอก พญานาคปรากฏกายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สงบ ดวงตาแดงฉานกลับอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย เจ้าจงจำไว้ว่า สมบัติที่แท้คือใจที่พอ เสียงก้องไปทั่วถ้ำเหมือนบทสวดมนต์ คำพูนคุกเข่าลงกราบทั้งน้ำตา หัวใจเขาโล่งว่าง แสงสว่างจากปากถ้ำชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เขาลุกขึ้น ก้าวออกไปโดยไม่มีสิ่งใดในมือ แต่กลับรู้สึกมั่งคั่งกว่าครั้งใดในชีวิต พญานาคเฝ้ามองเงียบๆจนเขาเดินลับตา เสียงพญานาคกล่าวลอยตามหลังมา ผู้ที่เข้าใจบทเรียนจึงได้กลับไป ผู้ที่ดื้อรั้นจักถูกถ้ำกลืนไปชั่วกาล คำพูนหันกลับมามองถ้ำครั้งสุดท้าย หัวใจเขาสั่นด้วยความสำนึกแท้จริง เมื่อออกมาถึงปากถ้ำ อากาศสดชื่นโอบกาย เสียงนก เสียงลม และแสงแดดต้อนรับเขา คำพูนทรุดลงนั่ง สูดลมหายใจลึกๆ เขามองอย่างท้องฟ้าเหมือนเพิ่งเกิดใหม่ ชาวบ้านที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆต่างรีบเข้ามา พวกเขาตกใจที่เขารอดกลับออกมาได้ บางคนถามว่า แล้วสมบัติเล่า คำพูนส่ายหัว น้ำตาเอ่อ ไม่มีสมบัติใดสำคัญกว่าชีวิต ผู้เฒ่าผู้แก่ยิ้มอย่างเข้าใจ เจ้ารอดมาเพราะได้บทเรียนแท้จริงแล้ว ตั้งแต่นั้นคำพูนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขากลายเป็นคนถ่อมตนและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่พูดถึงสมบัติอีกเลย และสอนเด็กๆว่า ความโลภไม่เคยพาใครรอด ทุกคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ กาลต่อมาชาวบ้านต่างเล่าขานเรื่องของคำพูนว่า เขาเคยเข้าไปในถ้ำนาคาและกลับมาได้ แต่กลับมาโดยไม่มีทองหรือสมบัติใดๆ สิ่งที่เขาได้คือบทเรียนแห่งชีวิต เด็กๆมักถามว่า แล้วพญานาคจริงหรือ คำพูนเพียงยิ้มแล้วตอบว่า ไม่ว่าพญานาคจะจริงหรือไม่ ความโลภมีจริงเสมอ ทุกครั้งที่เล่า เขาจะพนมมือหันไปทางภูเขา เหมือนแสดงความเคารพต่อพญานาคผู้ให้บทเรียน ชาวบ้านจึงเริ่มศรัทธาและไม่กล้าลบหลู่ถ้ำอีก พวกเขาตั้งศาลเล็กๆ หน้าภูเขาเพื่อสักการะ และทุกปีมีการบวงสรวงด้วยความนอบน้อม คำพูนกลายเป็นผู้นำในการทำพิธีเหล่านี้ ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยศรัทธา ถ้ำนาคากลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน หลายสิบปีผ่านไป คำพูนชราลงแต่ใจสงบ เขานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่มองภูเขาในยามเย็น ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความโลภ บัดนี้อ่อนโยน เขาพูดกับหลานๆที่มาล้อมฟังว่า
สมบัติแท้จริงไม่ใช่หม้อทองในถ้ำแต่คือการรู้จักพอและไม่เบียดเบียนผู้อื่น เด็กๆฟังด้วยความเคารพและจดจำ เสียงลมพัดมาจากภูเขาเบื้องหลัง ราวกับพญานาคยังคงเฝ้ามองอยู่เงียบๆในยามสุดท้ายของชีวิต คำพูนยิ้มอย่างสงบ เขารู้ว่าตนเองได้กลับใจและใช้ชีวิตอย่างมีค่า ไม่มีความโลภใดพันธนาการอีกต่อไป ชาวบ้านต่างเล่าขานเรื่องเขาต่อไปชั่วกาล และถ้ำนาคายังคงเป็นสถานที่เตือนใจว่า ผู้ใดละโมบเกินไป ย่อมติดอยู่ในเงามืดตลอดไป